แล้วก็พูดถึงเรื่องที่เราร่วมบุญกันนะคะ5เช้าข่าวดีกับมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กนะคะ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคมาเนี่ยได้ช่วยให้น้องๆหลายคนที่ต้องรีบผ่าตัดเนี่ยมีโอกาสได้ผ่าตัดเร็วขึ้นมิฉะนั้นนะคะ รอสวัสดิการบางคนก็ต้องรอคิวนานเกินไป เดี๋ยววันนี้ลูกน้ำจะไปที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
ครับ
เปลี่ยนเวรกับคุณนพจักรบ้างนะ ไปเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศที่นั่นรวมถึงน้องๆหลาย ๆ คน ทั้งคนที่ได้รับการผ่าตัดแล้ว แล้วก็คนที่ยังไม่ได้รับการผ่าตัดด้วยนะคะ ว่าชีวิตของน้องๆเหล่านี้เป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
นี่เชื่อว่าคุณปาจรีไปเนี่ย
ค่ะ
จะได้กำลังใจกลับมาด้วยนะเพราะว่าเด็กๆแต่ละคนตอนที่ผมไปนะจะเห็นถึงความคึกคักของเขานะแล้วก็เห็นรอยยิ้มที่แม้ว่าเขาจะป่วยอยู่เนี่ยแต่ว่าเขายิ้มสู้จริงๆอ่ะ
เนาะนะคะ ค่ะ ใช่ไหมคะ
เราจะรู้สึกว่าปัญหาของเราเนี่ยมันเบาบางไปเลยนะเทียบกับเขา
เล็กมากเลยเป็นการเติมพลังใจให้กับเราด้วยนะคะ
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ส่งความสนับสนุนไปให้กับน้องๆเขาได้เสมอนะครับกับโครงการใจสู่ใจที่เราจัดทำขึ้นมาครับ
ค่ะ นะคะเห็นว่าวันนี้ก่อนจะจากกันไปเรามีคำคมคมมาฝากกันอีกแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
เนี่ยนะครับวันนี้มีข้อคิดนะครับฝากไว้ให้กับคุณผู้ชมอีกหนึ่งข้อนะครับอย่างที่เราบอกเรื่องของทางสายกลางครับคุณผู้ชมอย่างที่พูดไว้นะครับอย่างเนื้อปิ้งเนี่ยปิ้งนานไปเนี่ยมันก็เกรียมนะครับแต่ว่าถ้าปิ้งน้อยไปเนี่ยเชื้อโรคมันก็ยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นเอาให้มันพอดีพอดีเอาไว้นะครับทั้งเรื่องหมูปิ้งแล้วก็เรื่องของชีวิตเราด้วย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลยทางสายกลางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้หมดเวลา5เช้าข่าวดีแล้วนพจักรปัจจรีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ